ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะครับ ไม่น่าจะมีการชนหนักนะ สภาพโดยรวมยังโอเคอยู่ ออกป้ายแดง แปดแสนกว่า ออปชั่นเหมือนกัน เอารุ่นนี้แล้วไปเปลี่ยนกระจังหน้าไปเป็นตัวปัจจุบันก็ได้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือ สอง สภาพดีการันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือ สอง ที่มีคุณภาพกับผม ตระกูลลินทมิตรจาก Mass Auto Car นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Auto Villa บนถนนศรีนครินทร์ครับ ที่นี่เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้คือเกรดท็อปสุดแล้วนะครับของ Xpander ทาง Auto Villa นะครับตั้งราคาไว้ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ถ้าคุณผู้ชมบอกว่ามาจาก Kaidee Auto นะครับ มีสิทธิ์ที่จะออกรถศูนย์บาทไปเลยนะครับ แล้วก็ยังฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ แล้วถ้าจองออนไลน์ตอนนี้นะครับ ก็ยังฟรีในเรื่องของค่าดำเนินการ แล้วก็ค่าจัดค่าโอนด้วยนะครับ Xpander นะครับ อันนี้คือโฉมตั้งแต่ที่เปิดตัวเลย กระจังหน้า สาม แถบแบบนี้โลโก้มิตซูเป็นโครเมียมแบบนี้หน้าตาล้ำๆนะครับ ไฟหน้านะครับอยู่ด้านล่างเป็นฮาโลเจนนะ ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนเหมือนกัน ส่วนไฟด้านบนเนี่ยที่หลายๆคนมักจะคิดว่าเป็น daytime running light จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่ไฟหรี่เท่านั้น ล้อแม็ก two-tone นะครับ สีดำแล้วก็ปัดเงาขนาด สิบหก นิ้ว หน้ายางกว้าง สองศูนย์ห้า แล้วก็กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี เจ้าของเดิมติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว มือจับประตูเป็นโครเมียมมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ รุ่นนี้มี push start ให้ แล้วก็มีการตกแต่งนะ มีแนวสกงสเกิร์ตอ้อมมาถึงด้านท้าย รถวิ่งมาประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน โล ก็พอสมควรนะครับสำหรับรถ หนึ่ง ปี สภาพตัวรถน่าจะล้างบ่อยนะ เนื้อสีมีการแบบเช็ดล้างบ่อย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ อเนกประสงค์ครับ Xpander ขับดี ช่วงล่างมั่นใจ เดินทางไกลดี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร เบาะหลังพับเรียบได้ บรรทุกของเก็บสัมภาระได้ดี ใครๆก็ชื่นชมเรื่องนี้ เครื่องยนต์นะครับ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ torque converter สี่ speed สองหมื่นแปดพัน กับปี สองสิบ ก็ได้อยู่นะครับห้องเครื่องภาพรวมไม่น่าจะมีการชนหนักนะ เรามาสอบถามลองมาดูตัวรถด้วยตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งแต่สภาพโดยรวมยังโอเคอยู่ทำส่งทำสีไม่มีนะ ก็ดูเดิมๆดี เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ งานวัสดุภาพรวมก็จะเป็นพลาสติกนะครับ การตกแต่งก็จะมีสีเงินบ้าง ระบบปรับอากาศก็มือหมุนปกตินะครับ มีฮีเตอร์ให้ด้วย พวงมาลัย multifunction ที่มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หุ้มหนังด้วยนะครับ มาตรวัดเรือนไมล์เน้นเป็นแสงสีขาวนะครับ การใช้งานไม่ยากเย็นฮะ กดดู Trip A Trip B ง่ายๆครับ basic มากๆ หน้าจอสัมผัสนะหน้าจอเนี่ยเขายังไม่ทันสมัยถึงขนาดแบบรองรับ Apple CarPlay นะครับ อันนี้ต้องทำใจหน่อย อาจจะไปเปลี่ยนก็ได้ ให้มันกว้างขึ้นก็ได้นะ เดี๋ยวนี้มันมีชุดแต่งอยู่ แต่ตัวนี้เนี่ยเขารองรับพวก ดี วี ดี เหมือนกันนะ เห็นไหม Dolby Audio มี ยู เอส บี มาให้หนึ่งตำแหน่ง มี power outlet มาให้หนึ่งตำแหน่งนะ กระจกนะครับแบบธรรมดาสำหรับกระจกมองหลัง อันนี้มีกระจกแต่งหน้ามาให้ เบาะหนังสีดำนะครับในรุ่นนี้ปรับมือนะ เกียร์นี่มีตำแหน่ง พี อาร์ เอ็น ดี นะครับสองแล้วก็ L นะครับนุ่มนวลครับ การตัดต่อกำลังดีประหยัดน้ำมันด้วย ช่วงล่างดี feeling ในการขับไม่เหมือนรถมินิ เอ็ม พี วี คันเล็กๆเลย ช่องวางแก้วสองตำแหน่งนะครับ มีกล่องเก็บของสไลด์ได้นะครับ แล้วก็จะมี power outlet มาให้อีก ตรงนี้หนึ่ง ในกล่องหนึ่ง และด้านหลังสุดก็มีอีกหนึ่งด้วยนะครับ เท่ากับว่าคุณสามารถที่จะเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับที่คุณนั่ง กระจกออโต้บานเดียวนะครับ ก็คือฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น พวกนี้เป็นพลาสติกหมดนะครับ ไม่มีบุนุ่ม เป็นรถที่มีพื้นที่ใช้สอยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีระบบปรับอากาศบนเพดานมาให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวเบาะเองที่เป็นเบาะหนังเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถเลื่อนนะครับ นี่สไลด์ได้นะครับ จะพับก็ได้นะครับ เห็นไหมพับตลบขึ้นมานะครับ ก็เดินก้าวขึ้นไปนั่งเบาะแถวที่สามได้นะครับ แล้วเบาะแถวที่สามนั่งได้จริงๆนะครับ ก็คือแขนขาวางแล้วก็ยังโอเค ยังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งได้สบายกว่ารถพวกที่เป็นกลุ่ม พี พี วี พื้นฐานกระบะทั้งหลายแหล่ อันนี้นั่งได้จริงเพราะว่ามันทำมาเพื่อรองรับการโดยสาร พับมาเนี่ยเป็นที่เท้าแขนได้อีก ถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลาง ตัวท็อปเนี่ยราคาออกป้ายแดงนะ ตอนนี้ก็น่าจะ แปดแสน กว่า แต่ว่าออปชั่นเหมือนกัน คุณจะเอารุ่นนี้แล้วไปเปลี่ยนกระจังหน้าไปเป็นตัว model year ปัจจุบันก็ได้ คันนี้สภาพก็อาจจะมีร่องรอยเลอะอยู่บ้าง แต่มันก็ทำความสะอาดได้ของพวกนี้ดีที่เบาะเนี่ยเป็นเบาะสีดำอยู่แล้วด้วย งานเบาะก็ยังโอเคครับ เป็นรถที่นั่งสบายเลยล่ะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาพูดคุยได้ที่ Auto Villa บนถนนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสาขาของ Auto Villa นั่นเองนะครับ ย้ำราคาอีกครั้งครับ ราคามือสองนะครับ ในรุ่นท็อปสุด หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้คุณโอเคหรือไม่ พร้อมกับโปรโมชั่นอื่นๆ ที่ผมได้กล่าวไปในช่วงต้นของรายการนะครับ โอเคครับ วันนี้รายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto กับผมตระกูลนิมิตจากแมสออโต้คาร์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ